สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันก็จะเป็นเหรียญพรหมวิหารธรรมนะครับผมหลวงปู่สีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับปี 2518 นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่เกิดจากความตั้งใจของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับผมซึ่งได้ให้ลูกศิษย์ของท่านนะครับไปขออนุญาตจัดสร้างนะครับผม โดยเหรียญที่หลวงปู่ดู่นะครับท่านได้ไปขอหลวงปู่ศรีเพื่อจัดสร้างเนี่ยก็จะมีอยู่2รุ่นก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเหรียญพรหมวิหารธรรมแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมที่ในชุดเนี่ยมี9อาจารย์นะครับมีหลวงพ่อกวยด้วยนะครับผมหลวงปู่ศรีแล้วก็อีก7ท่านนะครับผมรวมเป็น9ท่านนะครับผมลักษณะของเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงกลมนะครับคล้ายกับเหรียญรุ่นแรกของท่านขนาดประมาณสักเหรียญ10นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับเหรียญหน้าแก่ที่ผมเอามาให้พี่ได้ชมกันเมื่อวันก่อนนะครับก็นะครับเห็นไหมครับขนาดเหรียญก็จะมีความต่างกันพอสมควรนะครับผมกับเหรียญหน้าแก่นะครับอันนี้ก็จะประมาณเหรียญ10นะครับผม สำหรับการจัดสร้างเหรียญพรหมวิหารธรรมรุ่นนี้ครับก็จะมีทั้งหมด2เนื้อนะครับก็คือเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับผม ลักษณะเหรียญด้านหน้าก็จะเป็นทรงกลมนะครับผมหลวงปู่ศรีหันข้างครึ่งองค์นะครับมีชื่อของหลวงปู่ทางด้านซ้ายมือนะครับระบุอายุ126ปีนะครับผมนะครับ1ปี 2518 นะครับหลวงปู่ศรีเนี่ยท่านก็ถือว่าได้รับการยอมรับว่าเป็นพระอรหันต์แล้วก็มีอายุยืนยาวถึง128ปีนะครับผมนี่ครับ เหรียญพรหมวิหารธรรมนะครับปี 2519 เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณาด้านหน้ากันก่อนนะครับผมลักษณะเหรียญเนี่ยจะเป็นรูปทรงกลมนะครับแล้วก็ตรงพื้นเหรียญด้านหน้านะครับเขาจะเป็นแอ่งกระทะลงไปเล็กน้อยนะครับตรงขอบขอบเหรียญก็คือเป็นเว้าโค้งแบบนี้นะครับเว้า slope แบบนี้นะครับผมนะครับตรงขอบขอบเหรียญนะครับ แล้วก็ เรามาส่องดูใบหน้าของท่านก่อนนะครับผม จดจำรูปแบบจดจำพิมพ์นะครับผมจดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ดูที่เบ้าตานะครับผมมีเม็ดตาทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายและก็ขวานะครับผม นะครับดูความละเอียดในการแกะบล็อกเบ้าตาลึกๆนะครับผมริมฝีปากล่องแก้มรอยย่นบริเวณหางของริมฝีปากเห็นไหมครับนี่ รอยย่นของแก้มนะครับผม เส้นหน้าผากนูนคมชัดนะครับผมแล้วก็เส้นพระศกเนี่ยเขาจะเป็นแบบเม็ดๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ จดจำใบหน้าจดจำรายละเอียดนะครับผม ใบหูนะครับ ใบหูตรงชั้นกลางเห็นไหมครับจะมีเส้นขีดคมๆ1เส้นนะครับผม นี่ครับขีดทะแยงลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยจะมีการตอกโค้ด1ตัวนะครับผมบริเวณท้ายทอยหรือว่าคอของท่านนะครับ นี่ครับ เลื่อนลงมาดูตรงบริเวณลำคอนะครับผมรวมถึงกระดูกไหปลาร้าแล้วก็ริ้วจีวรนะครับ กระดูกไหปลาร้าตรงนี้ครับเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือน2เส้นนะครับ ตั้งเป็นสันแล้วก็เหมือนจะมีร่องน้ำอยู่ตรงกลางนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงกระดูกไหปลาร้าเห็นไหมครับเขาจะเป็นเหมือน2เส้นแล้วก็จะเป็นร่องลงไปนะครับ นี่ครับ ริ้วจีวรคมชัดนะครับผมสันสังกติ นี่คมชัดมีมิตินะครับผมบ่าหรือว่าไหล่ของท่านนะครับ นี่ต่อโค้ด1ตัวบริเวณลำคอนะครับผม แล้วก็ที่พื้นเหรียญที่ผมบอกไปข้างต้นครับว่าเขาจะเป็นแอ่งกระทะนิดนึงก็คือเว้า slope นะครับ นี่จะเว้าโค้งลงไปหาตัวของหลวงปู่นะครับผม ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ นี่หลวงปู่ศรีนะครับผมฉันทสิรินะครับ เราไล่ดูตามขอบนะครับผมลายกระหนกคมชัดนะครับ ขอบตั้งเป็นสันพื้นเหรียญตรงขอบเนี่ยเขาจะเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะครับผม จุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับผมตรงคำว่าอายุเหนือ สระอาครับเห็นไหมครับตรงขอบเหรียญเนี่ยนี่ เขาจะเป็นตุ่ม เป็นเหมือนก้อนเนื้อเห็นไหมครับก้อนเนื้อเกินตรงขอบเหรียญตรงสระอานะครับเหมือนเป็นก้อนเมฆเห็นไหมครับ นี่ อายุ126ปีนะครับผม บ่าหรือไหล่นี่ครับมีมิติคมชัดนะครับ โค้ด1ตัวนะครับผมจดจำรูปแบบเหรียญจดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะระบุเหรียญพรหมวิหารธรรมนะครับผมแล้วก็จะมีอักขระมียันกังหันนะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ปี 2518 นะครับผมเริ่มดูที่หูเหรียญนะครับหูเหรียญเจาะปิ้นๆนะครับผมแล้วก็ด้านบนของ หูเหรียญนะครับก็จะมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับผมแล้วก็ตรงช่วงนี้ครับ นี่ตรงช่วงเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีลักษณะเป็นเหมือนรอยจิกเห็นไหมครับแล้วก็จะมีขีดขีดขีดอยู่ด้านบนนะครับผม นี่หูเหรียญเจาะปิ้นๆนะครับ เห็นไหมครับเป็นรอยจิก ด้านบนรูเจาะหูเหรียญแล้วก็จะเป็นขีดล่องๆเห็นไหมครับ นี่ครับ มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม ดูเส้นกระแสเหรียญเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มบริเวณขอบๆเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เหรียญเก๊เนี่ยเขาทำไม่ได้นะครับก็คือตรงเส้นขอบด้านในตรงนี้ครับ นี่ ปกติเส้นขอบเนี่ยเขาจะตั้งเป็นสันแบบนี้ใช่ไหมตรงช่วงนี้เดี๋ยวพอลงกล้องเนี่ยจะเห็นได้ชัดแต่ตรงช่วงนี้ครับตรงช่วงด้านบนตรงเนี้ย มันจะเป็น slope ลงนิดหนึ่งครับเนี่ยก็คือไม่ได้ตั้งเป็นสันแบบนี้นะครับผม นี่เห็นไหมครับ ตรงขอบเหรียญด้านในเห็นไหมครับเนี่ย เขาจะ slope ลงเห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวไล่ดูจากตรงนี้ไปนะครับ ขอบด้านในนะครับเห็นไหมครับเขาจะตั้งเป็นสันแบบนี้ เนี่ยแล้วพอมาช่วงเนี้ยเขาจะเริ่ม slope ครับเห็นไหมครับ จะเริ่ม slope ลงนิดนึง นี่ slope ลงนิดนึงนะครับผม ตรงขอบเหรียญด้านในนี่ตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนเส้นแตกตรงที่เห็นด้วยตาเปล่าก็จะมีตรงคำว่าธรรมนะครับผมเห็นไหมครับตรงรอเรือเป็นเส้นแตกยาวๆแล้วก็เส้นแตกตรงข้างๆเลข8กับตัวดอกจันนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดตำหนิที่แอบอยู่ ก็คือจะเป็นจุดเล็กๆนะครับ นี่ครับตรงขมวดยันตรงนี้นะครับมันจะมีจุด1จุดนะครับผมตรงข้างตรงด้านนี้ ขมวดยันด้านบนนะครับผม เห็นไหมครับจะเป็นจุดเล็กๆถ้ามองแบบเนี้ยอาจจะไม่เห็น อันนี้ก็เห็นอยู่นิดนึงเราต้องตะแคงดูนิดนึงเห็นไหมครับ มันจะเป็นจุดตรงเส้นยันนะครับเห็นไหมครับ นี่ จุดตรงเส้นยันถ้าไปเจอเหรียญที่เลี่ยมกรอบเนี่ย2จุดเนี่ยใช้ดูได้ครับ เนี่ยตรงขอบตรงนี้ที่ slope กับจุดตรงนี้นะครับผม แล้วก็รายละเอียดเหรียญพระแท้ทั่วไปครับ นี่ตัวอักษรคมชัดนะครับผมดูเส้นกระแสเหรียญเส้นศาสตร์กระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับผม ผืนเหรียญแน่นตึงนะครับตัวหนังสือไม่ล้มนะครับผมวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับจังหวัดนครสวรรค์ 2518 นะครับผม มี2เนื้อเท่านั้นนะครับก็คือเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับผม แล้วก็มาดูที่ขอบตัดนะครับผมขอบตัดเนี่ยก็จะเป็นการตัดแล้วก็ฉีกนะครับแต่ว่าตัวฟันตัดเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับนี่ เห็นไหมครับแต่ก็จะมีบ้างให้สังเกตอยู่ครับเห็นไหมครับนี่ ตัดแล้วก็ฉีกช่วงปลายนิดนึงเนื่องจากเหรียญเขาไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะมีขีดมีบ้างมีร่องให้เห็น นี่ครับ ตัดแล้วก็ฉีกตรงช่วงปลายเล็กน้อยนะครับผมสำหรับขอบตัดทางด้านซ้ายมือนะครับผม นี่ครับ ขอบตัดทางด้านขวามือนะครับ นะครับตัดแล้วก็ฉีกนะครับผม นี่ตรงหูเหรียญเนี่ยก็จะฉีกเยอะแบบนี้ครึ่งหนึ่ง ตัวตัดก็จะเป็นร่องเป็นบั้งนูนต่ำนูนสูงแบบนี้นะครับ นี่แต่ว่ารุ่นเนี่ยตัวฟันตัดเนี่ยเขาจะไม่เห็นร่องมากนะครับผม นี่ส่วนใหญ่จะเป็นตัด ฟันตัดเนี่ยเขาจะเรียบๆไปแต่ว่าฉีกเนี่ยจุดที่ฉีกก็จะยุ่ยๆแบบนี้ครับ นี่ครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญพรหมวิหารธรรมนะครับผมหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับปี 2518 นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ